หนทางแห่งการเดินทางแห่ง ที่ ได้มา เป็นทางที่ วิบาก ขึ้นอยู่กับ ทัศนะ การขับรถ ต้องมี จิตระมัดระวัง
<laughs> ไม่งั้น
เพราะเป็นทางที่
กับดักเยอะ <laughs> ยิ่งกว่าโลกพระจันทร์
มันเป็น เรื่องของธรรมชาติที่สร้างสรรค์เอาไว้ มนุษย์ก็ได้มาสร้าง
พิสูจน์
ของธรรมชาติไว้แต่ก็ยัง
พิสูจน์แรง พี่
ไม่ได้
พิสูจน์แรงศรัทธา ก้อยไป
ยังไม่ได้ถึงความเป็นจริง ต้องค่อยๆ พินิจพิจารณา พลาดก็ถือว่าตกล่อง <laughs> ถ้าตกแล้วก็ คิดว่า ก็จะลำบาก
ขึ้นยาก
<laughs> อันนี้ก็เป็นเรื่องที่เราจะต้อง
ระมัดระวัง
อืม นี่คือเป็นสติฝึกสติอีกอย่างหนึ่งของการเดินทาง ถ้าเรามีสติ มีความ ระลึกได้ มีสัมปชัญญะรู้ตัวตลอด
โอ้ยอย่าง อย่างก็
ก็สามารถจะหลีกเล่น
อย่างก็กล้อง
ความ
ติดรถเลย
ที่ เดินได้ อย่างถูกต้อง นี่ก็หนทางที่จะ กลับ ไปอย่าง ขุนยวม
สวัสดิภาพ
อันนี
ก้ลับไปอย่างสวัสดิภาพ
ก็เป็นทางที่เราจะต้องค่อยๆถ้าใจร้อนอาจจะผิดพลาดได้เหมือนการ เดินจิต วิปัสสนากรรมฐานก็เช่นเดียวกัน อันนี้ก็เป็นทางขึ้นจะขึ้นได้ไม่ได้ก็อยู่ที่รถมีกำลัง
เกียร์หนึ่ง
ส่งพอไหม อ๋อนี่ก็ปลอดภัยไปช่วงหนึ่ง
ปลอดปลอดภัยละ เรียบ
ถือว่า
เรียบร้อยไปละ
<laughs> ถือว่าได้ผ่านวิกฤต อันที่ ว่ายากลำบากมาแล้วก็ถือว่าเป็นสิ่งที่
ปิดได้ยังวะพี่
ก็เดี๋ยวเขาก็จะตัดด้วยตนเองนั่นแหละ
<laughs> เขาออโต้เขาเถอะ
หมด ออโต้ นี่ทางเห็นไหม เป็นทางที่จะต้อง
ระมัดระวัง
ประสบการณ์ชีวิต ที่ได้ผ่านมาในภูเขาแห่งนี้ พอบือคี จะจำติดใจเอาไว้
ของ
จารึก ว่าเป็นสิ่งที่เราได้ประสบเจอ
แต่ความทรง ความทรงจำอะ
อนาคตก็ยังมาไม่ถึงแต่ปัจจุบันได้รู้ทัศนะ ว่าปัจจุบันมันเป็นอย่างนี้ ก็ถือว่า เป็นสิ่งที่
โอเค ปิดได้แล้วครับ
ยังยังไม่ เนี่ยลองดูซิว่าทางไหนจะลงไปได้อย่าง
กดตรงนี้ใช่ไหม
ระยะทางก็ มันเป็นทางที่ อืม ยากลำบากสำหรับการเดินทาง ตอนขึ้นมานี่แทบจะไปไม่ได้
แค่จะถอด
<laughs> อืมถอยหลัง เพราะมันเป็นทางที่ ไม่เคย ดีรถยังไม่มีสวนมีมอเตอร์ไซค์มา
จอดให้มอเตอร์ไซค์ไปก่อน
อืมก็
โอเค
ก็ได้กลับมาในทางที่ พอที่จะ บรรเทา แต่ก็ยังถือว่า ยังมีหลุมมีบ่ออยู่ เป็นช่วงๆ อันนี้ก็เป็นต้องต้องใช้วิจารณญาณข้อไม่ได้ ถ้าข้อไม่ได้ก็ ตกหลุมอยู่ตรงนี้ <laughs> นี่คือการชีวิตการเดินทาง
พิสูจน์ พิสูจน์ศรัทธา
อืม พิสูจน์จิตใจของตัวเองว่ามีความกล้าหาญ อดทน แล้วก็อดกลั้นขนาดไหน ต่อที่เรามาอยู่ในป่าเขาดำเมาไพรอย่างนี้ ก็ถือว่าชีวิตเกิดมาได้เจอธรรมชาติอันแท้จริงที่เราได้ประสบด้วย
ประสบการณ์จริง
เป็นของจริง
จริง
ไม่มีการไม่ใช้ ไม่ใช้คนอื่นแสดงแทน
ตัวจริง
<laughs> แสดงด้วยตนเอง
ตัวจริง ตัวจริงไม่สตันแมน
เนี่ยดูทางถ้าดูจริงๆในวิดีโอก็นึกว่าเป็นแบบธรรมดาแต่ที่ไหนได้มันเป็นเรื่องของ วิบาก ถนน
ที่มาของถนน
อืมไม่ใช่วิบากกรรม กรรมเราเป็นผู้สร้าง แต่ถ้าเราไม่สร้างก็ก็จะไม่เกิดกรรม
ตาย
อันนี้ก็ต้องเป็นเรื่อง วิบากของถนน เพราะวิบากถนนบุคคลเป็นผู้สร้าง
หมดหมดระยะวิบากนี่
ก็
คงจะหมดแล้วมั้ง
ยังยังมีอยู่ ก็ต้องเอาไว้แค่นี้ก่อนนะสาธุ